คำขวัญตำบลบ้านใหม่ บ้านเกิดสรพงษ์ชาตรี ละมุดร้อยปีบ้านใหม่ พระใหญ่หลวงปู่ทวด ตำบลบ้านใหม่เป็นตำบลเล็กๆมี4หมู่บ้าน ตั้งอยู่ในอำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บนถนนสายเอเชีย ช่วงกิโลเมตรที่ 43 ถึง 48 มีเนื้อที่ 3,603 ไร่ หรือ 5.7 ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ 2,000 กว่าคน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางด้านเกษตร คือทำนาและทำสวน บ้านเกิดสรพงษ์ชาตรี บุคคลที่มีชื่อเสียงของตำบลบ้านใหม่ที่คนรู้จักกันทั่วประเทศ คือ นายกรีพงษ์เทียมเสวตหรือสรพงษ์ชาตรี ศิลปินแห่งชาติดารานักแสดงชื่อดัง ปัจจุบันเป็นประธานมูลนิธิสมเด็จโตที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ละมุดร้อยปีบ้านใหม่ ตำบลบ้านใหม่ตั้งอยู่ริมสองฝั่งคลองบางแก้ว ซึ่งเป็นคลองสายสำคัญแยกจากแม่น้ำเจ้าพระยา ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำลพบุรีที่อำเภอมหาราช ถือเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญมาตั้งแต่ครั้งโบราณ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เกิดการพัดพาดินตะกอนแม่น้ำเจ้าพระยา มาสะสมอยู่ในพื้นที่คลองบางแก้ว จนกระทั่งเกิดเป็นแผ่นดินงอก ยื่นออกไปตลอดริมสองฝั่งคลอง เป็นพื้นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุต่างๆ ที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของต้นไม้ทุกชนิด ตำบลบ้านใหม่มีการปลูกละมุดสืบเนื่องกันนานนับร้อยปี โดยละมุดที่ปลูกมีสองสายพันธุ์ คือพันธุ์มะกอกกับละมุดพันธุ์ไข่ห่าน ละมุดที่ปลูกขึ้นที่ตำบลบ้านใหม่ จะมีความพิเศษแตกต่างจากละมุดที่อื่นๆ คือ ต้นละมุดมีอายุยาวนาน รสชาติหวานกรอบ รับประทานได้ทั้งเปลือก กรรมวิธีการปลูกปลอดสารพิษโดยสิ้นเชิง เนื่องจากปลูกบนดินตะกอนแม่น้ำที่มีแร่ธาตุเฉพาะซึ่งอุดมสมบูรณ์มาก โดยไม่ต้องใส่ปุ๋ยทุกชนิด ปล่อยให้เจริญเติบโตตามธรรมชาติ ละมุดบ้านใหม่ต้นที่อายุเก่าแก่ที่สุดมีอายุเกือบ200ปี และละมุดส่วนใหญ่จะมีอายุอย่างน้อยที่สุด50ปี ซึ่งในปัจจุบันคงเหลือละมุดที่รอดจากน้ำท่วมใหญ่ปี 2554 ทั้งตำบล 673 ต้น มีผลผลิตรวมกันประมาณไม่เกิน 3,000 กิโลกรัม โดยละมุดจะมีผลผลิตช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนถึงพฤษภาคม ผลผลิตที่ดีที่สุดจะอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ การบำรุงรักษาต้นละมุด ชาวบ้านจะใช้วิธีการตัดต้นละมุดให้เหลือแต่ต่อแล้วให้แตกยอดขึ้นมาใหม่ ซึ่งจะทำให้ต้นละมุดมีความแข็งแรงแตกกิ่งก้าน มีอายุหนุ่มสาวเหมาะแก่การออกลูก ทำให้ได้ผลละมุดที่มีรสชาติดีกว่าละมุดทั่วไป ละมุดบ้านใหม่จึงได้ชื่อว่าเป็นละมุดอันดับหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระใหญ่หลวงปู่ทวด บนเส้นทางถนนสายเอเชียที่ทอดผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มุ่งหน้าสู่จังหวัดอ่างทอง ณ จุดกิโลเมตรที่ 44 ที่สัญจรผ่านไปมา จะพบกับงานประติมากรรมรูปเหมือนพระสงฆ์ขนาดใหญ่ สีทองงดงามอร่ามตา ตั้งตระหง่านหันหน้าขึ้นสู่ทิศเหนือ คือรูปเหมือนพระอริยสงฆ์ผู้มีนามอุโคตแห่งสยามประเทศ สมเด็จหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ณ สถานที่แห่งนี้คือที่ตั้งของ พุทธอุทยานมหาราช ตำบลบ้านใหม่ อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพุทธศาสนสถานแห่งใหม่ที่สร้างขึ้นตามหลักการบวรในโครงการประกอบด้วยวัดที่สร้างขึ้นใหม่ชื่อว่าวัดวชิระธรรมารามมีเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดบวรนิเวศสมเด็จพระธีรยานมุนีวัดเทพศิรินทราวาสพร้อมด้วยคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธา ได้ร่วมใจกันสร้างขึ้น เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ผู้ก่อตั้งคณะสงฆ์ธรรมยุตมีนายวัชรพงษ์ระดมสิทธิพัฒน์ ประธานโครงการพุทธอุทยานมหาราชเป็นผู้ที่ยกที่ดินถวายเพื่อสร้างวัดเมื่อการก่อสร้างวัดวชิรธรรมารามเสร็จสมบูรณ์จะเป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศที่ดำรงบทบาทในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และวัดวชิรธรรมารามแห่งนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธเมตตาเสนานาถ พระพุทธรูปแห่งมหามงคลสมัยอันทรงคุณค่า ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามและตราสัญลักษณ์ 84 พรรษา ให้กองทัพบกจัดสร้างขึ้นเพื่อให้เป็นที่สักการะแก่พุทธศาสนิกชน โดยมีสมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าคณะใหญ่ธรรมยุตกรรมการมหาเถรสมาคมดำรงตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสวัดวชิรธรรมารามรูปแรกนอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของตลาดหลวงปู่ทวดซึ่งเป็นแหล่งค้าขายสินค้าชุมชนสินค้าโอท็อปจากพี่น้องประชาชนรอบๆโครงการซึ่งช่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามหลักการบวรอันหมายถึงชาวบ้าน วัดและราชการประสานร่วมมือร่วมใจกันเพื่อความผาสุกของชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืนสืบไป